จับมือสู่จุดหมายก้าวเดินไปพร้อมกัน ต่อให้ไกลแค่ไหนเธอมีใจก็ไม่หวั่นเคียงข้างกันไปถึงปลายทาง แม้ต้องมีเรื่องพังและพลาดเสียใจ ต่างคนได้มาพบแม้ยังไม่รู้จัก แต่ถ้าใจเรารักรวมกันทำได้ทุกอย่าง สู้มันไปสู่ฝันไม่ห่าง และสักวันเราจะไปถึงดวงดาว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ SF Central World ครับ เรามางาน เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องห้าวเป้ง จ๋าอย่าแกล้งน้อง นี่ครับผม ตอนนี้เรากำลังที่จะเตรียมการเซอร์ไพรส์พี่เปิ้ลนะครับผม ทีมงานก็ได้มีการพูดคุยว่าถ้าเกิดว่าไฟดับลงนะครับ หมอปลาก็จะทำการปรากฏตัวขึ้นนะครับ ในงานแถลง เปิดตัวภาพยนตร์นะครับผมนะ บอกได้เลยว่างานนี้เซอร์ไพรส์มากๆนะครับทุกคนเซอร์ไพรส์มากๆนะฮะ สนุกมาก ต้องลอง
ไปต่อสั่งใจเราบอกว่าไปต่อ ไปต่อ Go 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 ไปต่อ ไปต่อจับมือพากันไปต่อ Let's go the way จุดหมายก้าวเดินไปพร้อมกัน ต่อให้ไกลแค่ไหนเธอมีใจก็ไม่หวั่น
ทีนี้ เหมือนว่าการเล่นหนังเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องเล่นเรื่องที่สอง
เรื่องที่สองเรื่องแรกเรื่องอะไร
เรื่องแรกมันเป็นหนังของค่ายเดียวกัน อันนี้คือเรื่องที่สองซึ่งไม่มีบท
อ๋อ เรื่องที่สอง ไม่มีบท
แล้วเราดู หนังแต่เรื่องที่พี่เปิ้ลแกกำกับมาเนี่ย
อืม อ่า
แกแกล้งทุกคนแกล้งจนเขากลัวไม่กล้ามาได้ด้วย
เออ เออ
ผมต้องระวังอ่ะ
ต้องระวัง
ท้ายก็
โดนนะ
โดนไปดูกันเอง
อ่าเดี๋ยวเองเนาะโอเค
ใช่
แล้วหมอปลา
อะไรของคุณคุณเป็นอะไร
หรือจะถามว่าหมอปลารู้จักป้าแตนลุงพลปะ
ป้าแตนลุงพล รู้จักในโซเชียลเขาดังมาก เขาดังมาก
กดไลค์อยู่1,000จะไปเก็บผึ้งกับหมอปลาโดยที่ไม่ต้องเอาผ้าคลุมเลย จะอย่างนี้เลยอะไร
นาราบอกว่ากลัวผึ้งผมบอกนาราว่าผึ้งเจ็บใจนิดเดียว
เออ
แต่อะไรไอ้นั่นอันเบลเลอร์เนี่ยไม่กลัวจะฟาดกันระวัง
เออ โอเคโอเคเดี๋ยวถ้าตีหมอปลาก้าวหนูไปบ้างเออแหมหมอปลาแต่ผู้ชมผู้ชายอยากไปเก็บเพิ่มลองเอากับมือมากสิ กล้าอยู่แล้ว
อะไร
เมื่อไหร่ได้ของหมอปลานัดมา
เดี๋ยวก็รู้
นัดมาเลย
และหนูเห็นเอาถุงคลุมแล้วหนูจะไม่เอาถุงคลุม
ไม่
หนูจะต่อยอย่างนี้เลยเดี๋ยวรอดู
ไม่เป็นไร
อ๋อหมอปลานัดมาเลยเดี๋ยวรอ
และไม่รอช้าตอนนี้ถึงเวลา ที่เราจะมาพบกับความน่ารักสดใสของสาวๆ CGM48 ครับพร้อมแล้ว
Birthday to you. Happy birthday นะครับ
ทุกคนครับดูให้ชัดนะครับว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ครับนี่ทุกคนอ่านเลยนะฮะมันเกิดอะไรขึ้น น้องจ๋าอย่าแกงห้าวเป้งนั่นเป็นเหตุผลครับว่าทำไมเราบรรดาแขกรับเชิญของเราจึงไม่มาในวันนี้ครับ
จากตลาดบางแค
มีใครมาแถวนี้ไหมครับเราไม่อยากจะกักตัวไปพร้อมๆกัน
กูละเครียดเลย กูละเครียดเลยเนี่ยฮะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกคนสัญญาไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับ
จะไม่มีไทม์ไลน์อยู่ในนี้
เราสัญญาพร้อมๆกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะ
save คนอื่น
ไปต่อ
โอเค ไปต่อ ขึ้นครับผม ไหนๆครับหมอปลาครับ ผมแย่นะครับหมอปลาครับผมแย่ ไหนๆอันนี้จริง ไปได้ยังครับหมอครับ เฮ้ย อะไรหมอ อะไรนะ มาทำไมเนี่ย เอาละครับตอนนี้ เอาแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอเสียงปรบมือหน่อยเลยตอนนี้
เดี๋ยวไอ้ผู้ใหญ่สนุกสนานเด็กนี่ก็ช็อกตายอยู่แล้วฮะ
หมอ
ลูกผมก็ช็อกตาย
นี่ไงตกทอดไปถึงคนอื่นโอเคนะครับทุกคนครับนี่เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆเห็นบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ใช่ไหมครับ
อะไรวันเกิดอะไร
อ้าวไม่ใช่วันเกิดพี่เหรอ จะเหมือนกับคนอื่นเลยพี่
ฮะ
ก็เลยให้ก่อนใช่ไหมครับทุกคนครับ
เดี๋ยว
ไปต่อไหมไปต่อไหม นี่ ตอนนี้พี่
ผมว่าลูกผมไม่ได้ตกใจกลัวหุ่นเนี่ยตกใจหมอปลาเนี่ยแหละ
ว่า
โอ้กลัวหมอปลาเนี่ยแหละ
พี่เบิ้ลพี่มาเป่าเทียนก่อนไม่ไหวแล้วจะไหม้ผมมาเมี่ยงผมละ มาเป่าหน่อยพี่
เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อนลูกผมกลัว
เอาไปเก็บ ลูกกลัวลูกกลัว
อ๋อเป่าเค้กก่อนเป่าเค้กก่อน
เป่าเค้กหน่อยเป่าเค้กหน่อยโอเคครับพี่ๆครับเคลียร์ stage ของเราหน่อยนะครับยกเก้าอี้ออกหน่อยโอเคน้องๆ standby นะครับเดี๋ยวซีนต่อไปเราจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันอันนี้คืออีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะฮะจริงๆวันนี้เนี่ยไม่ใช่วันเกิดของพี่เปิ้ลครับแต่ไหนๆจะแกงกันทั้งทีครับทุกคนครับ จะต้องให้ตรงกับวันเกิดทำไมเอาล่ะ ในเดือนเมษายนนะครับอย่าลืมไป
สักครู่
โอ้โหอีกตั้งนาน
หมอปลาเข้าไป
เอาหน้าไม่งั้นจะเรียกว่าการแกง
เซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับพี่เปิ้ลนะครับ
เอาวันเกิดใคร
เกิดขึ้นเหรอ
เราไปดู
พอ2 เมษายนหนังก็ได้300 ล้านพอดีอ่ะ
อย่าลืมนะใจไม่หยุดแล้วนะครับตอนนี้
เดี๋ยวฮะผมไม่เข้าใจครับ
ครับผมว่า
หนังผมทำมาเนี่ยหมอปลาเกี่ยวอะไรด้วยครับ หมอปลาเกี่ยวอะไรครับ
ผมแย่
คุณไม่ไปใช้ชีวิตตัวลุงพลแล้วครับ
นะครับ นะครับอีกหนึ่งคนนะครับพี่มิตรของเราครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่มิตรของเราหน่อยครับ พี่มิตรด้านนะครับจะมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะครับในซีนนี้นะครับทุกคนครับ
กันไปต่อ Let's go the way สู่จุดหมายก้าวเดินไปพร้อมกัน ต่อให้ไกลแค่ไหนเธอมีใจก็ไม่หวั่นเคียงข้างกันไปถึงปลายทาง แม้ต้องมีเรื่องพังและพลาดเสียใจ ต่างคนได้มาพบแม้ยังไม่รู้จัก แต่ถ้าใจเรารักรวมกันทำได้ทุกอย่าง สู้มันไปสู่ฝันไม่ห่าง และสักวันเราจะไปถึงดวงดาว Let's go the way
บนหนทางแม้พวกเรามองไปข้างหน้า
เคยฝันมาเจ็บปวดต้องสลายกับเหตุการณ์ที่เคยมีค่าย่าย่าย่า
หันไปทางขวาดิมองมาทางซ้ายถ้าไม่มีใครเราก็จับกันไว้ พรุ่งนี้ตื่นมาถึงแม้ไม่มีใครแต่จงจำเอาไว้เราไม่ฝันไม่เหมือนใครกลางแสงไฟกลางเวทียืนตั้งงานมันเทพีคำรามใส่ไมโครโฟนให้ดังกังวานไม่แพ้กับรุ่นพี่ย่าฮ่า We gonna make it lit, make it hit by our way to fuse it and as you expected we kick it.
ไปต่อ ไปต่อสั่งใจแล้วบอกว่าไปต่อ ไปต่อ Go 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 ไปต่อ ไปต่อจับมือเราพากันไปต่อ Let's go
เป็นไงครับเมื่อกี้หมอปลาเซอร์ไพรส์แล้วเป็นไงบ้างครับพี่น้ำฟ้า
Officer บริษัทมาดากัสการ์จำกัดครับ
มันมากค่ะ แต่สาวๆสวยมากค่ะ
หลังจากที่บอกน้องๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
ต้องไปติดตามชมคลิปนะครับ
อีกหนึ่งบทบาทท่านต่อไปครับคุณจาตุสมเตชา
ต้องชมนะคะต้องชมเรื่องนี้สนุกมากค่ะ
ชื่อเรื่องอะไรนะฮะ
รัตนประเสริฐรองประธานกรรมการฝ่ายสื่อสารการตลาดสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับ
ห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องไปดูสาวๆบนเวทีเลยค่ะ
ได้ครับ
เรียนเชิญเลยนะครับ
หิวเค้กวันเกิด
ใช่
จับว่ากะละมัง
อวยพรวันเกิดให้น้องหน่อยพี่
เออ
ขอให้คุณ เฮงเฮงรวยรวยปังปัง ปุงอะไรปุงปาริเย่เก้เก้เก้กัง
คุณไปเอาคำเขาไม่ได้ไอ้ปูปริเย่เขามีลิขสิทธิ์แล้วนะ
เฮ้ยผมต้องจำจังหวะนี้ด้วย
เออเขามีลิขสิทธิ์แล้วนะ
ขอให้คุณมีความสุขมีความเจริญเงินมีขอให้มีรูแทงขอให้มีแรงทิ่มขอให้แยงเอา จวบจวบจะจะแงะแจะ
เออ เออ
จุจุ
เรารักหมอปลาเรารักโกบอย
ปังปุริเย่
เรารักทุกคนเรารั
โอ้เหนื่อย
กค่ะ
เหนื่อย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้